นำแม่พญาลูบึ้งพ่อพญาลูบึ้ง
<laughs> พี่น้องว่ารุ่น
มื้อนี้วันเค็ดวันยามเด้อมื้อนี้วันพระใหญ่
แม่นพรทิพย์เพชรลองเบิ่งเนาะ
ให้เพิ่นเจ้าใด ลูกหลานมาขอเด้อ
เออ
ขอโชคขอลาภเจ้าใดมันสิออกขอให้พญาลูบึ้งอันพญาบึ้งเอาขึ้นมาให้ลูกให้หลานเด้อ
จัดไป พี่น้องเนาะ
พ่อพญา เจ้าใดมันสิออกงวด
น้ำทิพย์ก็แม่เฮ็ดอิหยังก็โบราณเพิ่นน่ะนะ
ขอโชคขอลาภ
เขียนเลข เขียนเลขถึง0ถึง10 0 1ถึง0 บ่
ศูนย์ ถึง หนึ่งถึงศูนย์ เอามาให้
ก็
นี่ละ ขอโชคขอลาภ
แล้วย้อนลงนะพี่น้อง <coughs> พญาบึ้งสิว่าจังได๋
จะได้มันสิออก จะได้มันสิออกนี่งวด สิมาอันนี้ วันที่16นี่ ให้เอาขึ้นมาให้ลูกให้หลานเด้อแม่พญาเอ้ย
ให้พญาบึ้ง
แม่พญาบึ้ง
เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อลุ้นเบิ่งเด้อ
มาลุ้นเบิ่งว่ามื้อแลงเพิ่นจะเอาขึ้นมาให้บ่
ลุ้น
เอาขึ้นมาให้ลูกให้หลานเด้
เอาขึ้นมา
อ
จะได้มันสิถือได้
ตัวใดมันสิออกเนาะ ตัวใดมันสิออกอัน งวดที่มาวันที่16นี่ ให้เอาขึ้นมาตัวนั้นได้ ได้ยินอยู่บ่
ท่านบ่ถือแล้วพ่อคำเพชรขุดไปจีไปถอดโลด
ถ้าบ่ ให้เอาขึ้นเด้อตัวมันออกอ่ะเด้อ
เอา
ขอนำเจ้าได้ลูกหลานขอนำได้เนี่ย
ว่าไปเนาะพี่น้อง สิขึ้นมาให้บ่ล่ะ
เอาขึ้นมาให้เด้อ ขาบขึ้นมาโลดตัวใดมันสิออกอ่ะ
เอาคักๆ
มื้ออื่นเฮามาลุ้นกัน มื้ออื่นมาลุ้นกัน
มื้ออื่นเพิ่นบ่
มื้ออื่นพู้นแหล้ว
นี่นึกว่าสิคาบขึ้นมาถ้าเบิ่งสิคาบขึ้นบ่แม่นบ่ซะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นแหล้ว เพิ่นก็ต้องเอาขึ้นมายามกลางคืน
อ๋อ
เขาสิเอาขึ้นเอาปอนลงเพิ่นเอาบ่ได้ต้องคนเงียบๆสงัดเพิ่นจั่งเอาขึ้นมาให้
สิคาบขึ้นมา
แม่น
อ้าว
เราต้องจะมาเบิ่งกัน
บ่
แล้วเราจะมาลุ้น
คนนึกว่านั่งเฝ้าเอาสิบ่แม่นติ
โอ้เราก็ต้องมาลุ้นอยู่ปากคุ้มว่าตัวใดมัน เพิ่นเอาขึ้นมาให้
เอาตัวใดอันบึ้งสิคาบที่ คาบขึ้นมาจังเอามาลุ้นว่ามันเป็นตัวใดตัวใดเนาะ อ๋อเอาพี่น้องจะคอยลุ้นกัน
เอา ขอนำเพิ่นหั้นล่ะ
อันเพราะว่าได้เอาอันกระดาษที่เขียนเลขใส่อันถิ่มลงไปแล้วดิเขียน1ถึง0
เพิ่นมาอยู่ค้ำอยู่คูนเนาะ
เพิ่นสิคาบขึ้นมาตัวใดมื้อเช้าเพิ่นจะมาลุ้นกันอีกว่าเป็นตัวใดอีกเนาะ โอ้ข่อยหาก็รู้จัก
ลุ้นเบิ่งมื้อนี้วันพระเด้มื้อนี้ค่ะวันพระ
โอ้วันพระก็เลย
วันพระใหญ่ก็เลยมาเฮ็ดเสียงนำเพิ่นเบิ่ง
เอา
เพิ่นมาอยู่นำเฮา
มื้ออื่นสิจังมาเบิ่งกระดาษ
มื้ออื่นพู้นแหล้ว
เอามื้ออื่นก็มื้ออื่น
มื้อแลงเพิ่นก็สิขนขึ้นมาให้ตัวใดมันออกอะ ตัวใดมันสิออกงวดวันที่16เพิ่นสิขนมาขึ้นมาให้จังบ่อยู่เทิง
ออกบ่ออกเฮาก็บ่จักเนาะ จะมาลุ้นกันเนาะ ในกระดาษว่าเป็นตัวใดเนาะ เอาครับ เอา พ่อคำเพชรถ่าแต่พุ่นละ ถ่าแต่ขุดปะจีนั่นล่ะ เอา อันนี้แม่น้องพรเราอยากลุ้นก็เลยพาเบิ่งเนาะพี่น้อง มื้ออื่นจะมาลุ้นว่า อันพญาบึ้งสิเขียนสิคาบตัวใดขึ้นมา ได้ป้อนกระดาษลงไปเด้พี่น้อง มามื้ออื่นจังลุ้นกันครับผม
ลูกหลานขอ
โอเค มื้ออื่นจะมาลุ้นกันอีกครับผม สวัสดีครับผม มันช่วงมื้อนี้ช่วงเช้าเนาะ ช่วงเช้าของวันที่ 15 บ่มื้อนี้เนาะ <laughs> พ่อคำเพชรก็ลืมมื้อลืมเว็นนั่นแหละครับ ก็ลงมายามลอบยามเบ็ดคือเก่าแล้วครับผม น้ำขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ พ่อคำเพชรใส่ลอบไว้ ลอบกุ้งหั้นนะพวกเนาะ น้ำขึ้นสูงเติบอยู่เด้ พอลอบพ่อคำเพชร <laughs> เป็นอยู่บักเลิกหนึ่งเนาะ ถ้าพ่อคำเพชรสิยามลอบกุ้งครับ มาลุ้นนำกันว่ามันสิมีกุ้งพอได้เสียบเบ็ด พอได้ตำได้ก้อยอยู่บ่เนาะครับผม มาลุ้นครับผม มาลุ้นนำกัน เตรียมกะต่าก่อนพี่น้อง นี่ เตรียมเอากะต่าก่อนเนาะ สิเฮ็ด เขาสิเฮ็ด เด้อพี่น้องเอ้ย โค้งขึ้นเด้อมื้อนี้เด้อ มันสิมีกุ้งอยู่บ่ล่ะ โอ้ย หินจนโป่งนะพี่น้อง ครับ อึ๊บ เห็นไกลๆ พุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> ต้นน้ำได้เลยนะ แต่น้ำคือเก่า พ่อคำเพชร แช่น้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ย คือเป็นลงมา ได้ก็แช่น้ำ แช่น้ำ ขึ้นอยู่ น้ำโขงขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ทั้งสั้นประมาณศอกหนึ่งเด้ ทั้งสั้น 50 เซนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกไดพี่น้องเดี๋ยวนี้ ฝนตกรินนำอยู่ได นี่ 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 พ่อใหญ่เลี้ยงแล้วยามเบ็ดแล้ว โอ้ เหล็กจนหักขึ้น ของใหม่ของคอนนี่เนาะ โอ้โห มีพอสิได้เสียบเบ็ดอยู่บ่ โอ้ บ่มีพอโตเลยพี่น้องเอ้ย แม่นบ่เนาะ เอาสิบ่ เหล็ก บ่มีกุ้งเด้อครับเด้อ อุ้ย บ่เข้าพี่น้อง บ่ขึ้น บ่มีปูมีปลา มีกุ้งมีกอยเลย โอ้ย ครับผมเนาะ โอ้โห คักหลาย สิได้ขุดไส้เดือนแหล้วพี่น้องเอ้ย พอได้เสียบเบ็ดต่อ ใส่กุ้งบ่มีเลย สิได้พอเสียบเบ็ดนี่ เนาะ เนาะ พอได้เสียบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พอได้เสียบอยู่ บ่หลาย ขามัน โอ้ย ขามันสั้นเลยเด้ หินซุ่มเอาห้อง เอาใส่ท้ายเรือให้มันหนักนะพี่น้องเด้อ อาศัยว่า <coughs> แทนเครื่องแทนคนเนาะ โอ้ ได้แต่พอได้เสียบครับผม ได้อยู่ พอได้เสียบเบ็ดนะครับ พอได้ก้อยได้หยังดอกครับผม แต่ว่าพ่อคำเพชรสิไปยามไปสาวเผียกเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จั่งมาลุ้นนำกันว่าเผียก 3 เส้น เบ็ด 3 เส้น มันสิมีปลาจักโต จั่งมาลุ้นนำกันกับพ่อคำเพชรครับผม เดี๋ยวพ่อคำเพชรสิโชว์ให้เบิ่งว่าได้จักโตบ่ได้จักโตเนาะ ครับ ครับผม ยามเบ็ดแล้วพี่น้อง เบ็ด 3 เส้นเด้พี่น้องเด้ ถืกปลาอันข้างน้อยๆ นี่ตัวเดียวพี่น้อง โอ้ยเนาะ พ่อคำเพชรก็บ่จักสิว่า ก็เอามาโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งนำ เพราะว่าอันนี้คือปลามันบ่กินเบ็ดเนาะครับเนาะ น้ำโขงขึ้นหลาย แต่ว่าปลาหากบ่กินเบ็ด ลงน้ำลดลงก็บ่กิน น้ำขึ้นก็บ่กิน ใส่ลอบกุ้งก็บ่ถืก อันนี้ครับผม ยอมแล้ว ยอมแล้วครับผม เดี๋ยวพ่อคำเพชรสิให้เบิ่งวิวน้ำโขง แล้วพ่อคำเพชรก็สิลงคลิปเนาะ ครับผม ไปเบิ่งวิวน้ำโขงนำกันครับ โอ้ย พี่น้องเนาะ หมอกโคนัวว่าหยังหั่น ฝนรินครับ ฝนตกรินเนาะพี่น้อง โอ้ เต็ม ใกล้สิเต็มฝั่งอะละ ขึ้นหว่างเช้านี่ก็ประมาณ คืนนี่ก็ประมาณ 50 เซนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ครับผม โอ้ เริ่มมีขอนไม้ขอนหยังลอยมาแล้วเนาะ ฮะ พ่อคำเพชรก็สิได้ขึ้นเมือละ นี่ เรือก็ได้ สาน้ำอีกจักหน่อยเนาะ ฝนมันตกพี่น้องเนาะ สาน้ำออกจักหน่อยก็ขึ้นเมือแล้วครับผม นี่ดิ ระดับเก่าก็อยู่นี่แหละครับนี่ ระดับเก่าก็อยู่นี่ นี่ระดับน้ำเก่าเนาะ นี่แหละครับผม อยู่แถวนี่แหละ อีกประมาณทางสั้นประมาณเมตรหนึ่งพี่น้องก็ฮอดเก่าแล้วครับ ฮอดเก่าส่ำอาทิตย์ก่อนๆ 2 อาทิตย์ก่อนๆ นะ นี่แหละ ไปคุยนี่แหละนี่ น้ำมันอยู่นี่แหละแต่ก่อนเนาะ มานี่แหละครับผม คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องพ่อคำเพชรคือเก่าเด้อครับเด้อ อันหาปลาหากุ้งก็บ่หมานดอกครับ ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอาอันกระดาษเขียนเป็นตัวเลขอันถิ่มลงใส่ฮูบึงตอนแลงวานนี่เนาะ ตอนเช้ามาเบิ่งก็บ่ทัน บ่เอาออกมาให้ดอกพี่น้อง บ่เอาออกมาให้ เดี๋ยวพ่อคำเพชรสิขุดไปปิ้งซ้ำซะ ไปจี่ซ้ำซะเนาะ ยาก บ่เอาขึ้นมาให้เลยกระดาษก็ได้ ระวัง ระวัง <laughs>
เอาลงไปถึงไป
รถนักเรียนมาแล้วมื้อนี้ นักเรียนมาแล้ว พรทิพย์ไปโรงเรียนแล้วครับผม มื้อนี้วันศุกร์ ลัดมาหลายมื้อนะครับ มื้อนี้มา มาพี่น้อง มาแล้ว รถนักเรียนมาแล้ว เอาร่มวางไว้หั่นเด้อลูก กล้าหั่นละ เออ ให้ใส่สะดง เออ ไป ได้ขึ้นนักเรียนแล้ว ได้ขึ้นไปโรงเรียนแล้วมื้อนี้ นักเรียนวันศุกร์ นักเรียนที่ใส่ชุดขาวเนาะ ครับผม ชุดขาว มา บาดนี้มา มาขุดบึ้งบาดนี้ พี่น้อง มาขุดบึ้งได้บาดนี้ ขุดตัว เอากระดาษก่อม้วนถิ่มลงก็บ่คาบขึ้นมาเนาะ ขุดเพิ่นแล้วบาดนี้ เอาไปใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ไปใส่แกงหน่อไม้แล้วบัดนี้ได้ นี่เด้ โอ้ บึ้ง ก่อนอื่นโซ่ ก่อนสิขุดบึ้งเนาะ โซ่ด้ามเสียมก่อนพี่น้อง โซ่ด้ามเสียมก่อน ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วสิขุดเอาบึ้ง นี่ นี่ เสียมกับเสียมทรมาน บ่เป็นหยัง นี่ เอ้ย เด้อ เอาเบิ่งกระดาษมันสิกองจนพูนอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว ไคแน่เนี่ย ไคแน่ฝนตกริน ดินมันหล่มซื่อได้ ดินหล่ม มาแต่โขงส่งลูกไปโรงเรียน มาเบิ่งกระดาษ เฮ้ย เฮ้ย เห็นแล้วเว้ย เห็นแล้วเว้ย โอ้ กระดาษกองจนพูน มันบ่ขาดขึ้นเว้ย เขา นี่ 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 เห็นบ่ นี่ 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 ขึ้นมา เห็นบ่ นี่ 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 พี่น้อง นี่ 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 โตบึ้งเนาะ นี่เด้ นี่เด้ โตบึ้ง นี่ พี่น้อง นี่ นี่ละคือเอิ้นว่าบึ้ง บึ้งเนาะ พ่อคำเพชรสิเอาแขวมันออก แขวมันออกซะก่อน แขวอย่ามันจิกมันหยัง นี่ เรียบร้อย ให้คาบกระดาษขึ้นมาก็บ่คาบ พู้น พู้นกระดาษ พู้นกระดาษเต็มฮูอยู่ ฝนตกค่ำ พู้น <laughs> คักหลายพี่น้องเอ้ย ถมไว้ ย่านเจ้าของนี่แหละตกหลุมเนาะ ตกหลุม <laughs> นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ครับผม นี่ นี่บึ้งเนาะ มันโตบ่ใหญ่ แต่พอมันจะบ่คาบดอก เห็นว่ามันคาบมันก็โตใหญ่กว่านี้เนาะ เอาพี่น้อง เอา
ตัวใหญ่
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผม เป็นกำลังใจช่องพ่อคำเพชรคือเก่านะครับ ไป